ผมไปเอาลูกเจ้ามามันผัดลูกผากกันบ่คงบ่ว่ากันเนาะ
คงบ่ว่ากันดอกครับบอสครับผม
<laughs> ต้องดีใจและส่งเสริมไปข้างหน้า
ดีใจดีใจแฮงครับ ดีใจจนว่าน้ำตาไหลครับผม
ครับ
ดีใจน้องได้มายืนอยู่จุดนี้ ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการครับผม
นะครับ มันมากกว่าคำว่าปลื้มใจนะครับ มันมากกว่าคำว่าดีใจนะครับ ที่พี่น้องให้ความฮักความแพงนะครับ ลูกศิษย์ผู้นี้นะครับ มาฮอดฝั่งฝันนะครับ
เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเนาะค่ะ ฟังครูอ่าครูต่ำกับพ่อไก่เพิ่นให้สัมภาษณ์บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ฟังแล้วก็โอ้ยเนาะค่ะปลื้มปิ่มใจกับคนทั้งสอง ที่มีบุญมีคุณต่ออุ๋งอิ๋งสิสู้แล้วก็ฝ่าฟันมานำกันเนาะค่ะ โดยเฉพาะพ่อไก่ไปฮ้องเพลงนำตลาดนัดนำกันลองซองลองซองคู่มือคู่มือเนาะค่ะ เพิ่นก็เห็นแล้วก็โอ้ยเนาะค่ะ แต่ละคนก็คือดีใจกับน้องว่าน้องถึงฝั่งฝันประสบความสำเร็จณเวลานี้เนาะค่ะเนาะพวกเฮาที่เป็น เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง ฟังแล้วก็น้ำตารื่นขึ้นได้รื่นขึ้นกับไผรื่นขึ้นกับอุ๋งอิ๋งรื่นขึ้นกับสุขูสุคนที่เว้ากับน้องเนาะที่มีความจริงใจ ความตั้งใจมุ่งมั่นเนาะต่อสู้ชีวิตมานำกันน้องประสบความสำเร็จทุกคนก็ยินดีนำบ่บ่ว่าผู้ใดก็ครูต่ำบ่ว่าพ่อไก่พ่อไก่นี่แฮงเนาะค่ะ ไปนำกันตะลอนตะลอนแต่ละมื้อแต่ละเว็นเล่าแฮงหยังก็เว้าบ่ออกเลยเนาะค่ะเว้าบ่ออกดีใจนำน้องขนาดเฮาเป็นคนอื่นที่ได้มาฟังเรื่องราวเฮาก็ยังมีความรู้สึกว่าโอ้ตื้นตันใจซาบซึ้งใจน้ำตาท่วมจอคือว่าเนาะค่ะเนาะพ่อไก่ขอให้เจ้าเด้อรักษาคุณงามความดี เอาคุณงามความดีที่หนุนให้อุ๋งอิ๋งดังซุมื้อนี่นะให้เจ้าได้หั่งได้มีได้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต รวมทั้งครูต่ำเนาะค่ะเนาะก็ให้เพิ่นได้สร้างสรรค์ผลงานปั้นอ่าลูกน้องอ่านักร้องต่างๆเนาะค่ะให้โด่งให้ดัง สมกับเป็นคุณครูเพลงเนาะค่ะที่ผลักดันอย่างน้อยก็เห็นแล้วว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะที่คุณครูต่ำได้พัฒนาน้องเนาะก็ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อมาให้กำลังใจแล้วก็เห็นภาพซาบซึ้งใจ และก็ที่สำคัญบ่ลืมเลย โอกาสที่น้องได้ก็คือบอสโจนะคะคำขอบคุณจักสิเอาอีหยังมาแทนคำขอบคุณเนาะน้ำหูน้ำตามันก็ไหลจากจากบ่ว่าไผล่ะเนาะเทิงครูไก่เอ้ยเทิงพ่อไก่อ่าครูต่ำแล้วก็บอสโจบุญคุณตรงนี้เนาะค่ะจักสิทดแทนกันแนวใดในศาสตร์นี้เนาะเอาอุ๋งอิ๋งให้เจ้าตาฮักตาแพงแบบนี้ตลอดไป เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง ทุกคนก็เป็นกำลังใจเด้ออีหล่าเด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มาให้กำลังใจครูแมวเหมียวเช่นเดียวกันค่ะ แล้วพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
พวงนะครับพวงมะลินะครับ สัญลักษณ์แห่งความกตัญญูนะครับ มอบให้มีพ่อไก่คนแรกนะครับผู้พาไปลองล่ำตำตลาดนัดนะครับ มีวันนั้นก็ถือว่านะครับกว่าจะถึงวันนั้นกว่าจะถึงวันนี้นะครับ มีวันนั้นก็เพราะมีวันนี้นะครับ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
อีกผู้หนึ่งครับนั่นก็คือคุณครูนะครับครูตั้มนครินทร์นะครับครูผู้ฝึกร้องฝึกล่ำให้นะครับผู้คนแรกนะครับกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับโดยการเพาะบ่มนะครับศิษย์มีครูอยู่ไหนก็เจริญศิษย์เคารพครูอยู่ไหนก็นะครับเจริญเฮงๆดังๆปังๆนะครับ
และที่ลืมบ่ได้ก็คือพ่อเด้อจ้าเด้อที่ให้โอกาสหนู ขอบคุณพ่อแล้วก็แม่นุชเด้อจ้า ถ้าแม่นมื้อนั้นพ่อบ่ให้โอกาสก็คือสิบ่ได้มายืนบนสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็บ่มีชื่อเสียงได้ส่ำนี้
จากใจลูกสาวหลาครับ
ตั้งใจเอาพ่อกาสีเคียงข้างหนูไปตลอด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพ่อก็อยู่เคียงข้างหนูไปตลอดตั้งใจเอา
เพื่อได้ถือโอกาสเอาเวทีมองดีเอาสนามเทียเพื่อบางกูนะครับเป็นเวทีแห่งความทรงจำนะครับที่ครูทั้งสองได้มายืนบนเวทีแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับพ่อครูทั้งสองอีกครั้งหนึ่งครับเป็นครูทั้งสอนล่ำเป็นทั้งครูชีวิตนะครับคู่ชีวิตที่ให้สู่ได้นะครับเพราะว่าสิเป็นหาสู่ตามตลาดนัดเนาะนะครับและก็ผลงานเพลงใหม่นี่กำลังสิเป็นคู่คนต่อไปครับพี่น้องครับเพลงหยังก็เจ้าสิแต่งให้ลูกสาว
ขอบคุณครับ
น้ำตาอีหลาน้อยครับ
นี่
น้ำตาอีหลาน้อย
ใกล้สิแล้วไปขึ้นแล้วแล้ว
แล้วร้อยครับแต่งเรียบร้อยแล้วก็ดนตรีมื้ออื่นน่ะสิมาเป็นเดโมให้เพิ่นได้ร้อง
นะ นี่ฝากไว้กับพี่กับน้องครับกับครูคนใหม่ครับครูโจยมนินทร์ครับ
หัดร้อง